สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่นะคะ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบตูมค่ะ จะเป็นการโชว์หน้าดอกตรงกลางในรูปแบบนี้นะคะ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์ 2 หรือว่า 12 มิลนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหน ลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการพับกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 28 นิ้วจำนวน 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลม เพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก1ฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตรค่ะ ต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐาน 4 ขั้นตอนแรกค่ะ เราแยกริบบิ้นออกก่อน 3 เส้นเหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1 จากนั้นนะคะเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่ 1 ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 และสุดท้ายเส้นที่ 4 ค่ะ นำมาคล้องเส้นที่ 3 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1 จากนั้นดึงปลายของเส้นที่ 3 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้นนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะฐาน 4 แบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มการทำฐาน 8 โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นก่อนทุกมุมนะคะ เริ่มต้นการทำเส้นที่ 1 จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา เส้นที่ 2 ฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน และเส้นที่ 3 ด้านบน สักครู่นะคะ เส้นที่ 3 ด้านบนพับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง และสุดท้ายเส้นที่ 4 ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่าง แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงเส้นที่ 1 ค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะฐาน8ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด5เส้น โดยเวียนจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่1ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ นำมาทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3และสุดท้ายเส้นที่5ทับเส้นที่4เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง5เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่าง และจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้ง3เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1ค่ะจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ให้เพื่อนๆจับวางลงไปเลยค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม จับวางลงไปค่ะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และสุดท้ายเส้นที่3ค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมค่ะ จับวางลงไปเลยนะคะ และดึงเส้นล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง3เส้นแล้วนะคะ ต่อไปที่เหลือด้านบนนะคะ จะเหลือ5เส้น จากนั้นเราจะลดเส้นริบบิ้นให้เหลือเพียง4เส้นค่ะ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเลยค่ะ จับวางลงไปนะคะ จากนั้น4เส้นด้านบนที่เหลือเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ สอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปนะคะ สอดปลายเส้นเข้าไปเลยค่ะ เมื่อปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ และต่อไปค่ะเส้นที่3ในการสอดนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ แบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่4ในการสอดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ แบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆไล่ดึงทีละเส้นวนไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราดึงกระชากแรงทีเดียวเลยจะทำให้แนวเส้นริบบิ้นของเรายับได้นะคะ ต้องค่อยๆทำค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นกระจายเส้นริบบิ้นออกด้านข้างเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองนะคะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบน1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะพาดเส้นริบบิ้นลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้าย เริ่มต้นการทำค่ะ ริบบิ้นเส้นที่เราจับค่ะ แล้วก็นับไปอีก3เส้นทางด้านซ้ายนะคะ เส้นที่1 เส้นที่2 เส้นที่3 พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่3ที่นับ ก็จะได้แนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ5เส้น ต่อไปเส้นที่2ค่ะ จับขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบเดียวกันค่ะ และเส้นที่3ค่ะเหมือนเดิมค่ะ พาดลงไปหน้าเส้นที่3ทางด้านซ้าย และเส้นที่4ค่ะทำแบบเดียวกันนะคะ และสุดท้ายเส้นที่5ค่ะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ และเมื่อเราพาดเส้นริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้ง5เส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนนะคะ จะเหลือ3เส้นเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปนะคะ สอดปลายเส้นเข้าไปเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้นะคะ และดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่3ในการสอดค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกทางช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ และดึงให้กระชับ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนำเหรียญมาค่ะ ให้เพื่อนๆหยอดเหรียญเข้าไปด้านในเลยนะคะ ตามแนวเส้นริบบิ้นเลย เมื่อเสร็จแล้วดึงทุกเส้นให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงหมุนเก็บมุมไปเรื่อยๆค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มการทำกลีบดอกตรงกลางในรูปแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่1ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้ายค่ะ แล้วจับปลายเส้นโค้งคว่ำลงค่ะ ก็จะเป็นลักษณะทรงกลวยแหลมนะคะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่2ทางด้านซ้าย เส้นที่ปาทำนะคะจะเป็นเส้นสีส้ม จากนั้นนับไปอีก2เส้นทางด้านซ้ายค่ะ เส้นที่1และเส้นที่2สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปเลยค่ะ สอดจากกลีบด้านบนลงมาด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับแค่พอประมาณนะคะ ถ้าเราดึงแน่นจนเกินไปในส่วนของเส้นต่อๆไปนะคะ จะทำให้มองไม่เห็นช่องที่เราต้องการสอดด้านในนะคะ นะคะ ดึงแค่พอหลวมๆก่อนค่ะ และเส้นต่อๆไปเราจะทำเวียนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกเส้นนะคะ ต่อไปเส้นที่2ค่ะ จับขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ แล้วก็จับเส้นริบบิ้นโค้งคล้องทับเส้นที่ทำไปแล้วค่ะ แล้วจับปลายเส้นโค้งคว่ำลงค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่2ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่ปาทำนะคะเป็นเส้นสีชมพู จากนั้นนับอีก2ช่องค่ะ ช่องที่1และช่องที่2สอดปลายเส้นเก็บเข้าไปเลยค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับแค่พอประมาณค่ะ แล้วก็เส้นต่อๆไปนะคะ สังเกตปลายเส้นจะสอดวนรอบเข้าด้านในไปเรื่อยๆ ทีละช่องทีละช่องถัดกันไปจนกว่าจะครบทุกช่องนะคะ โดยการทำเส้นริบบิ้นเวียนไปทางด้านขวาค่ะ แล้วก็โค้งเส้นริบบิ้นในรูปแบบเดียวกันทุกเส้นค่ะ นะคะ เส้นต่อไปเราก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ วนไปทางขวาเรื่อยๆค่ะ ปลายเส้นจะสอดเข้าด้านในนะคะ ช่องในการสอดเขาจะวนรอบเข้าด้านในเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ และเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น ค่อยๆไล่ดึงหมุนเก็บมุมไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะครบทุกเส้นนะคะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของปลายดอกด้านบนในรูปแบบนี้ค่ะ จะเป็นการโชว์หน้าดอกตรงกลางในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน แล้วก็ในส่วนของปลายเส้นตรงส่วนนี้นะคะ เราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดค่ะ เพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นนะคะ เส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านซ้ายค่ะ นะคะ ปลายเส้นก็จะโผล่ในลักษณะนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำเวียนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ เป็นการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านซ้ายเหมือนเดิมนะคะ เมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นของเรากระชับแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยนะคะ ค่ะ และเมื่อตัดในส่วนของปลายเส้นริบบิ้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเหรียญโปรยทาน ที่จะเป็นลักษณะดอกกุหลาบตูมในรูปแบบใหม่แบบนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมากๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ